สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ถือว่าหมอขอ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชม รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโรคต่างๆ รวมถึงวิธีการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงได้ภายใน ห้า นาทีครับ อาการไอนะครับเป็นกลไกอย่างหนึ่งนะครับของร่างกายที่กำลังขับสิ่งแปลกปลอมออกจากระบบทางเดินหายใจ แต่ถ้าหากเรามีอาการไอระยะเวลานับเดือนเนี่ยจะเป็นอันตรายหรือไม่ วันนี้คุณหมอนวลวรรณมีคำตอบให้พวกเราครับ
สวัสดีค่ะ อาการไอเรื้อรังคืออะไรนะคะ อาการไอเรื้อรังคืออาการไอติดต่อกันนานกว่า สอง เดือนค่ะ ส่วนใหญ่สาเหตุนะคะมาจากอะไรได้บ้าง สาเหตุแรกนะคะ โพรงไซนัสอักเสบค่ะ ก็จะมีอาการน้ำมูกไหลลงคอบ่อยๆนะคะทำให้มีอาการไอเป็นเสมหะออกมาค่ะ หรือว่าเป็นกรดไหลย้อนก็ได้นะคะ ก็จะมีอาการน้ำขมๆในปาก เรอเปรี้ยว แล้วก็มีอาการระคายคอแล้วก็ไอค่ะ หรืออีกสาเหตุหนึ่งนะคะ คือโรคหอบหืดค่ะโรคนี้ก็จะมีอาการหายใจเหนื่อยหอบ หายใจมีเสียงวีด แล้วก็มีอาการไอเป็นระยะระยะได้นะคะ สำหรับคนที่สูบบุหรี่นะคะ ก็อาจจะทำให้มีอาการไอเรื้อรังได้ค่ะ ก็จะมีอาการของถุงลมโป่งพองนะคะ หรือว่าเป็นมะเร็งปอดก็ได้ค่ะสำหรับการวินิจฉัยโรคไอเรื้อรังนะคะ เราจะเริ่มจากการซักประวัติตรวจร่างกายค่ะ ไอตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ ไอมานานหรือยังนะคะ หรือว่าไอมีเสมหะหรือเปล่า หรือไม่มีเสมหะ ไอเป็นเลือดหรือเปล่านะคะ อาการร่วมอื่นๆนะคะ เช่นการมีไข้ หายใจเหนื่อยหอบนะคะ หรือว่ามีอาการไอเป็นเลือด อาการรุนแรงมากขึ้นหรือไม่นะคะ แล้วก็มีประวัติในเรื่องของสูบบุหรี่ หรือว่าวัณโรคนะคะ หรือว่าประวัติครอบครัวที่เป็นมะเร็งหรือเปล่านะคะ ก็จะสามารถที่จะช่วยในการวินิจฉัยโรคได้ค่ะ สิ่งที่เรามักจะลืมไปนะคะ คือการซักประวัติในเรื่องของยาที่ใช้ประจำค่ะ เพราะว่ายาบางชนิดนะคะทำให้เกิดการไอมากขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ เราควรที่จะสำรวจตัวเองค่ะ ว่าเราใช้ยาอะไรอยู่นะคะการส่งตรวจเพิ่มเติมนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะเอ็กซเรย์ปอดเป็นพื้นฐานไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะดูด้วยว่ามีก้อนอะไรในปอดหรือเปล่านะคะ มีการติดเชื้ออะไรในปอดหรือเปล่าค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่าเอ็กซเรย์ปอดผิดปกตินะคะ เราอาจจะมีการส่งตัว ซี ที สแกนบริเวณปอดนะคะ เพื่อที่จะดูด้วยว่ามีลักษณะของก้อนมะเร็งอะไรเพิ่มเติมไหมอะค่ะสุดท้ายนะคะ คือการส่งตรวจสมรรถภาพของปอดนะคะ เพื่อที่จะดูด้วยว่าปอดเราเนี่ยมีการทำงานที่ดีหรือเปล่านะคะ มีการตีบตันบริเวณตรงไหนหรือเปล่าค่ะ การรักษาโรคไอเรื้อรังนะคะ จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าคนไข้เป็นโรคอะไรค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็ควรที่จะไปพบแพทย์เพื่อจะได้รับการวินิจฉัยโรคที่ถูกต้องค่ะ การปฏิบัติตัวที่ง่ายๆนะคะ ก็คือว่าการไม่สูบบุหรี่นะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ พยายาม ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอเพื่อที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ ปีละครั้งก็จะช่วยป้องกันการติดเชื้อในปอดได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอาการไอเรื้อรังไม่ดีขึ้นสักทีนะคะ ก็ควรที่จะไปพบแพทย์นะคะ เพื่อที่จะได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องโดยรวดเร็วค่ะ ถือว่าหมอขอนะคะ
เห็นไหมครับว่าอาการไอเรื้อรังเนี่ยมีสาเหตุหลากหลายสาเหตุมากเลย อาจจะเกิดจากโรคที่รุนแรง หรือโรคที่ไม่รุนแรงก็ได้ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องหาสาเหตุของอาการไอและรักษาตามสาเหตุนั้นๆ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่มีอาการไอเรื้อรังนะครับก็รีบไปพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุและทำการรักษาที่ถูกต้องถูกวิธีกันนะครับ ถือว่าหมอขอนะครับ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่เป็นการพลาดสาระสุขภาพดีๆกันนะครับ ถือว่าหมอขอ สวัสดีครับ
Mega We Care.